ให้มาเนี่ยคาดาสาวนางผู้น้องเหี่ยวให้มาเนี่ยกาน้องโอ้ยสาวน้อง
ใครนี่ใคร
ย้อน
แม่บอกเขาน้ำแข็งใส่หนี
พร้อมทั้งไอ้แนวในตั้งแต่เก่า
ให้ไอ้บีมเอาน้ำแข็งใส่หนีไป
เมียสู่วันไทยเก่าเป็นเจ้าผู้นำกอง พร้อมทั้งเมียสิมาดีแก้วเอ้ยแนวดีตั้งแต่เก่าเมียเอ้ยเมียสิมาดีนะกะเจ้า
มาให้ลุงทำให้
ไว้ในเถิง โอ้ย นี่ก็มาน้ำปีรวงแหนมาน้ำแขนดวงฟ้ามาน้ำมาเดี๋ยวนี้ตัวเคยกีแม่เอ้ย พร้อมทั้งไอ้สีต้นไทรผู้เป็นพี่ สีต้นไทรน่าจะเจ้าเสือสลายแหนน้ำ โอ้ยการยังห้อนจึงวอนกันถึงที่การยังห้อนบ่วอนใจก็แม่มา
เอาค้อนค้อน
ความทั้งเมียมาโลลาใจใจใจกะแก้วเมียเมียเอ้ย ผู้จะรักใจหิงหนอหงอ่ะต้องลงผู้จะรักใจหิงกะโนเก่าสอ
ใช่จ้ะ ไม่จะเห็นยังกิน
โอ้ยสีคนได้เนี่ยพญาไอ้
ไม่ได้ไม่ได้
แกงเห็ด
บ่พาตังไอ้พี่เอ้ยให้ไอ้มาช่วยคำกันเอาน้องผู้อยู่สู
กิน
ง
บ่
ให้ไอ้มาน้ำปีดวงแหนมาน้ำแขนดวงฟ้ามาน้ำมาเจ้านินตัวเคยขี่ไอ้พี่เอ้ย
ว่ามีไก่สองตัวอยู่หันมัน
ได้ยินเสียงน้อน้องเอิญเสียงคนเพิ่นให้ไอ้แดน โอ้ยขั้นไอ้มาฮอดแล้วไอ้มา เจ้ามักจุกยาจุกยาเดียวมากินน้ำใส่งามงามบ้องน้องเต ง บ้องน้องโตแกงให้รอไอ้ยังด่วนมา โอ้ยน้องผู้น้อยน้อยนาทีบ่ทันได้บ่ทันทีไอ้พี่เอ้ย แขนศอกสั่นไว้ทองฟ้าเมียนบ่ถึง น้องสิมุนเอาไอ้แนวไหนมาสอดจอง มาทองสอดหวยแจ้ง กูแนว โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ
อะไร ลูกอม ฟันผุนะทีนี้ฟันผุนะ ทำไมฟันผุเนี่ย
ไหนไหนฟันเอาฟันให้ลุงดูหน่อย
อ่ะ
อ้าปากด้วยอ้าปาก เอาของอาร์ตมีเหล็กด้วย
หงคำว่าห
โอ้พลอยไม่มีเหล็กพลอยอยากใส่เหล็กไหม
หงท้องบ่หงมา
บอกน้าอาร์ตพาไปใส่เร็ว
แม่ทงหงบ่แม่หงบ่ เออปทุมมาติ ติ
เนี่ยแตนเจ้าหลับเอาอยู่บ่อะไร
บ่เฮียนนี่มัน
เฮ็ดเฮียนสูงเฮียนครัวสูงกว่าเฮียน
มันเฮียนครัวมันสูงกว่าเฮียน
แล้วมือแสนมาให้
เอาก็ว่าเฮ็ดครัวนี่บ่ได้ว่าให้เพิ่นมานอนนี่เพิ่นทางว่า
ดังเข้า
หลังนั้นต่ำกว่าหลังนี้ พูดลงไปแล้วอยู่เฮียน
มันเฮียนเข้ามานั่นเนี่ย
อ่อนเอ้ยอ่อนท่านอีกน้องชัดยา
บอกกันแม่นเฮ็ดยกหลังนั่นขึ้นกับใครซั่นล่ะ
อ่อนท่านป่าที่เป็นโต
ยกกันมันสูง
เว้าเอาหมองนี้ก็ว่าสิเฮ็ดให้ลูกหลานอยู่ลูกหลานได้บ่ได้อยู่
โอ้ยสาวนางสูงเนาะบุญนี้ ผู้ใดเด้นอ
เฮียนมันก็สูงหรอกเนาะน้ำมัน ให้เอาบุญเฮียนติ
เ
เฮียนเที่ยปีนึงเราก็สู้ขวัญ
อา
เข้าไป เข้าไปทางนี้
เจ้ามาฟัง
เอาเอาบุญเฮียนเอาสู้ควันพร้อม
เอาบุญเฮียนแล้วก็สู่ขวัญซื่อๆนี่ล่ะปีเดียว
เอ อจ้าจ้าจ้า นี่ล่ะผู้ที่จ้า
อันนี้พยากำนันยัง
มาให้ลุงกินหน่อย เอามาให้ลุงกินด้วย
ลูกกับลูกส่งให้ซะ ก็ปล่อยไว้ก็นอนจากนี่นี่ก็เขานี่แกงน้ำอีกน้ำก็มาตั้งไว้น้ำลูกก็ไปหาเล่นย้ำมาก็มาเบิ่งก็กินก็เท้ากินบัดนี้
อ่ะ
อันบัดนี้ห้านพระ ขึ้นไปถึงเฮียนห้านพระน่ะอยู่บังคันไหนยังสิ อยู่คันไหนยังสิหิงเป็นหิงเป็นเฮ็ดโต๊ะซะล่ะ อันนี้ก็เฮียนเก่าเพิ่นก็ปลูกไว้ บ่มั่งออกเบิดเพิ่นก็มาเอาเฮียนใหญ่ขึ้นจังซี่ล่ะเพิ่นก็ได้ลงมาเดี๋ยวมาอยู่เฮียนใหญ่
ลุงวิทย์กินอันเนี้ยลุงวิทย์
จังไหน เฮียนนั่นเพิ่นก็ปล่อยถิ่มเนาะ เพิ่นไปดำเพิ่นสองเที่ยจะไปส่งถุงให้เพิ่นบัดมื้อนั้นน่ะว่าไปดำเช้า ฮอดมื้อรุ่นมาแล้วว่าลาพะนะว่ากูคืออยากย่าง
มามามาเดี๋ยวไปกินไอติม เดี๋ยวไปกินไอติมนั่งลงค่ะ
ขา
นั่งลงค่ะ
คนเป็นสิอยากย่างติว่า อีกุหลาบหลานลูกอีพญาไทยมาเอาลูก มาเอาลูก มาเอาลูกก็จูงไป จูงไปก็ย่างอ้อมมันเหียนรถอีแต๊ก ย่างอ้อมอยู่ตีสามลูก อยู่ไปอยู่มาแล้วน่ะย่างเข้ามาในบ้านได้ ก็หางแขนแดกซ้ำนั่น แล้วย่างเข้ามาหาหลานอยู่ในบ้านได้ เป็นนอนอยู่หั่นจนว่าเป็นปีไหม ไปว่าไรไหม แม่ยายส่งไหม ตะกี้ว่าแต่คนเป็นน้ำไปถอดแขว ไปถอดเพิ่นถอดแขวสามสามเหลี่ยมแค่เดียวน่ะ ว่ามันเส้นประสาทเนาะ ถอดแค่เดียวสามเหลี่ยมเพราะนี่แทนก็ตายดิ
เอา เอาสวัสดีค่ะทีนี้
ไม่ใช่ เนี่ยนี่ไงนี่ไงของหนูนี่ของหนูอยู่นี่
นี้ตกขึ้นมาเพิ่นหัวก็ตาย
เปิดสิ
บ้องปีแล้วเบิดแล้ว
เนี่ย
เออแล้วว่าจะปีแล้วตั้ แต่ไอ้พี่ว่าตัน
เพราะว่าเขาเห็นเราเขาไปเอาปุ่นเขาไปเอา
เอ๊ลูกไผวะ ลูกไผลูกไผลูกไผวะ เบิ่ง เบิ่งไป เบิ่งนะเบิ่งนะ เอาลงสิเอาลงกดกดไม่กดอย่างงี้ ปึ๊บ เนี่ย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  เอียงใส่คักใส่เนี่ยเถอะเนาะ ฝนบ่ตกครับ ทำไร เฮ้ยไอ้สอง ไอ้สอง ทำไม
มานั่งกับลุงก็ได้นะ ลุงไปเอาเครื่องใหญ่ให้เอาไหม เอาหอมแก้มลุงก่อน หอมลุงด้วย หน้าผากด้วย คิดถึงไหม คิดถึงมากไหม มากขนาดไหน มากอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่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 ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้รักรักรักนาอาร์ตมากไหม รักรักยังไงรักเท่าไฟรักเท่าอะไร รักเท่าฟ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พลอยมานี่มา นี่มานี่
นะ
แจนแจนไปหายาทวดแจนไปหายาทวด
หาทวดก่อน
แจนไปหายาทวด
แจนไปฉีดยาทวดก่อน
นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้
ยาให้ทวดถูก
นั่งเล่นโทรศัพท์นี่แหละนี่ดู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 
แจนไปฉีดยาให้ทวด
เฮ้ยอะไรตัวอะไรนี่ ดูดู ตัวอะไรเมื่อกี้
ใคร ใครคะ
เนี่ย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 ดูดูเนี่ยไม่ไม่ ไม่เนี่ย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 
เอานั่งลงเดี๋ยวลุงจะไปเอาหนู มามากับลุงมามาหาลุงมา ลุงพาไปนู่นมาไปดูอะไรอยู่ข้างนอกมา
ไม่ไม่อย่างเดียว
เดี๋ยวเราไป
ตื่นทำ
แมวส้มเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย
เอามาไป เอาดูด้วยกันทีนี้
มานั่งนั่งตรงนี้พลอยมานั่งตรงนี้
มีมีแม่ด้วยมีของอ้อนด้วยมีของแม่แม่ด้วยของอะไร
ตกใจ
มีแม่
โอ้โอ้โอเคโอเค
กันมาท่านเกียงก็ไว้ใจกะยอดปอดต้อยน้ำบานบอกดินใจ
ว่ายหนังแมวแมวด้วย
โอ้ยน้องถามหาปอยมีแนวบ่ต้อย
มันหมดแล้วต้องกดนี่ นี่นี่นี่ มันบ่มีเน็ตเน็ตซาครับ
ใครนี่ ใครนี่ ดู
พี่ให้เพิ่นใต้ผีนาเพิ่น
อุ้ย
ผีน้องเพิ่น
แมวอะไรอะ แมวไง อะไรมันยังไม่ไปเลยมันไม่มีเน็ตแมวไม่เล่นอันนี้ไม่เล่น แมวระเบิดแล้วแมวระเบิดหมู
อืม
แมวทำอะไรอ่ะ เอ้า ใจเย็นสิใจเย็นสิ ใจเย็นสิใจเย็นก่อนนะ
ใจร้อนเหมือนลุงวิทย์เลย สวยไหม โอ้โอ้อาร์ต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 
กระเป๋านี่ไง
ไหนของอาร์ต
ของหนูมีไหม เพชรมีกระเป๋าไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าอันนี้เป็นเสื้อเนี่ย
ที่มีไหม
มีแล้วเหรอ เนี่ยกระเป๋าเหมือนร้านไหมเนี่ย ไหนของหนูอ่ะ
ของลุงวิทย์ไม่มีเลย
ใส่ยังไง
ไม่ไม่บอกเลยมีเป่าด้วยนี่
กระเป๋ากระเป๋า ไหนของหนู
สวยไหม ไหนของลุงวิทย์สวยไหม โอ้ยสวยของน้องเพชรสวย มันนี่ลุงเป่าให้อานั่งลง
สวยค่ะ
แกะไม่ได้ แมงหมี่มันจะตอน
โอ้ยแมงหมี่นะ
ดู เออดู ไหนแมวอยู่ไหนคะ อันนี้คืออะไรครับ
โอ้หลายคนสิ
ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ
ไม่มาหมดแล้ว
เอาแล้วลูกเป่าให้เป่าให้
เอิ้นเอิ้นกันมายามลงมาอีกเด้อกันมาตัวนี้
ง่วงนอนเหรอ น้องเพชรง่วงนอนเหรอ พลอยง่วงนอนเหรอ
ง่วงนอน ไม่ได้พาออกไปนอน
ใช้แม่ไปใหญ่ในใช้ไหม
เป็นไร เป็นแผลมาเป่ามา เฮ้อเพื่องหายแล้ว หายยัง
แต่แต่ยังไม่เสร็จฉีดยาให้ยายอยู่
เดี๋ยวยายจะมา ยายจะฉีดยาแป๊บนึงโอเคนะหนูไม่ยากนะคะโอเคไหม โอเคเสียงแก้วเจ้าไหนโอเคค่ะ หนูไม่ยากค่ะ
โอ้ยปากบีแล้วบี อะไรมันเล่นไม่ได้เนี่ยดูเจ้ อย่าเล่นนะตีนะ ใครเล่นปากกานะตีนะ
ไว้อุ้ยสาวอยู่ข้างในนั่งดูก่อน
เข้าใจไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย ดูดีๆอ่ะดูดีๆ
ตาไหมตัวตาเป่าแคนเห็นไหมเนี่ยตาเป่าแคนจับเด็กนะนั่น
เออ
อะไร
อยู่กับลุงวิทย์นั่น
ดูดูมังกรหมี
อะไรมี
เอามา เอามาคอยเอา
หม่ำไหมเอาหม่ำเอาหม่ำนั่งนั่ง
มา
ไม่มีแผลไม่มีแผลเหรอ เป่าหรือยัง เป่าให้เพื่อนหน่อยเร็วให้หยุด เลือดออกไหมเลือดออก
บ่พอใจหยังนะแต่เจ้า
ใครอ่ะ
ใจมา
ควายไหม
โอ้ยแม่เจ้ายังไก่จะอีบุญน้อย อีบุญน้อยว่าไงที่สวยจะครับอีบุญน้อย เออไม่ยินมันแทงออก เออเออบ่เออยากบ่ยากไม่ป้าจะเอาให้เอา ป้าจะเอาให้ ลูกผู้นี่น้องน้อง น้องบักมันตายนั่น เออหลานเขา บ่ได้เอิ้นจักเที่ย
แม่ไหม แม่ไหมเนี่ย
โอ้ อยากเอาอย่างแม่ข้าวต้มขนมแล้วแม่ป้าเดียวให้ เออเออเดี๋ยวโตนร้าน เออบัดนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้แม่ เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นโตแล้ว เอาหูจักไปบัดนี้จักได้ไป
เอ้ยยังไงตกตกใจได้ยังไงดีอยู่เด้
เอ อนั่นเป็นสาวแล้วเป็นสาว ไอ้ายอีอี น้องอีเก๊กน้องอีกิ๊กไอ้อีจุ๊บจิ๊บ เออมันพูดละมันมาเหมือนกับแม่มันเป็นสาย
ใช่ ปล่อยนะ
จักแล้วจักแล้วแม่ จักแล้ว น้องสาวล่ะ
ที่
มันจะไม่หา
เดินไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้